จับตาพระนางคู่ดังไม่มางานเดียวกันยิ่งตอกย้ำข่าวลือเลิกรา กลายเป็นประเด็นที่แฟนคลับหลายคนตามติดไม่ห่างสำหรับประเด็นความสัมพันธ์ของคู่พระนางชื่อดังอย่างนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนกที่ก่อนหน้านี้นี้มีข่าวลือมากมาบอกว่าทั้งคู่เลิกรากันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งคู่ยังไม่ได้ออกมาเคลียร์แต่อย่างใดล่าสุดเมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมา ยี่สิบเก้า มิถุนายน เป็นวันคล้ายวันเกิดของเฟิร์นผู้จัดการของใบเฟิร์น ซึ่งเพื่อนๆได้รวมตัวกันฉลองวันเกิดให้อย่างอบอุ่น แต่ที่หลายคนจับตาคือไร้เงาของนายณภัทรทั้งทั้งที่เฟิร์นผู้จัดการกับนายก็สนิทกันเพราะเพิ่งไปเที่ยวด้วยกันมา งานนี้คงต้องรอฟังความจริงจากปากของทั้งคู่เองจะดีกว่า